ใครบอกเที่ยวสงกรานต์ไม่สนุกไหนโผล่ออกมาสิเต้นสะบัดโดดกระหน่ำเกิบหลุดกระจายม่วนหลายในงาน siamsongkranต์ที่ Bravo rama nine ได้เวลาออกจากถ้ำแล้วล่ะครับ เสื้อผ้าหน้าผมจัดหนักจัดเต็มสีสันต้องมาไม่ใช่ไรหรอกกลัวหลงอ่ะ <laughs> ไม่ได้ออกมาเล่นสงกรานต์หลายปีแล้วปีนี้ขอมาแบบครบๆหน่อยแล้วกัน นี่เราก็ได้บัตรมาสามใบมาถึงก็ดิ่งมายืนยันตัวตนและที่นี่เขาลงทะเบียนจากบ้านมาก่อนแล้วนะครับ มาถึงก็มารับ wristband เข้างานด้านในนะครับ จะบอกว่าที่นี่มีการจัดสรรขั้นตอนในการดูแลแขก วี วี ไอ พี ได้ดีมากๆเลยแหละครับก่อนจะออกไปเจอน้ำเจอฝุ่นด้านหน้าก็แวะมาที่บูธนะครับ ที่นี่เขาจัดให้ลูกค้าเข้ามาใช้บริการเซรั่มบำรุงผมตัวนี้ใช้แล้วนุ่มมากๆเลยมีมุมถ่ายรูปก็มีสินค้าตัวนี้นำเข้ามาจากต่างประเทศเนาะสามารถที่จะเข้ามาเที่ยวและช้อปปิ้งกันได้เลย และยังมีบูธอื่นๆอีกมากมาย เราจะพาไปเที่ยวกันต่อเลยนะครับ นี่ก็คือมังกรขนาดใหญ่ตัวนี้ราคาเป็นล้านเลยนะครับนำเข้ามาจากต่างประเทศนี่ก็เป็นบูธสำหรับโชว์ความเป็นไทย ชุดนักมวยที่นี่คือเท่มากๆเลยครับอย่างที่บอกนะครับว่างานที่ Bravo rama nine นี้ส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวจีนฮ่องกงและก็ชาวต่างชาติรู้จักกันดี จองตั๋วเข้าไทยและตีตรงมาที่นี่คนเข้างานนะครับขั้นต่ำวันละสามหมื่นคนโอ้โห คนไทยแทบจะไม่ค่อยได้เที่ยวเลยล่ะครับ เสียดายมากๆเลย อยากให้มาสนุกแบบเราบ้างนะคะวิ่งกระโดดโลดเต้นแบบสบายใจเพราะนี่คือห้างของเรานี่ก็คือตุ๊กตาไทยที่ได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติที่สุดในขณะนี้ สินค้ากระแสสนั่นวงการที่แต่งกายตามอัตลักษณ์ความเป็นไทยได้เป็นอย่างดี แบบนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้เหมือนกัน มาถึงโซนด้านหน้ากันบ้างของกินที่มีให้บริการกับชาวต่างชาติที่นี่เขาชื่นชอบแนวสตรีทฟู้ดครับ ร้านอาหารมากกว่า สองร้อย ร้านค้าทยอยเปิดกันยาวเหยียดในนู่นเลย บาร์บีคิวลูกชิ้นทอดข้าวไข่เจียวไส้กรอกอีสานเครื่องดื่มไอติมแท่งแบบโบราณก็เขย่ากันไม่หยุดที่สำคัญสาวน้อยตกน้ำก็มา และด้านหน้าสำหรับสายมูต้องมาไหว้ขอพรที่นี่เลย พระพรหมตรงนี้บอกได้เลยว่าศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ขอบอกเลยว่าคนไหว้เยอะมากโผล่เข้ามาอีกทีคนเป็นแสนแล้วนะจ๊ะ เดินทางเข้าไปด้านในตัวงานมาถึงบูธก็มีกิจกรรมของเราบรรดาสปอนเซอร์มาร่วมงานกันเยอะคับคั่งมากๆเลยฝรั่งก็ขอถ่ายรูปไม่หยุดอืมนี่ก็คือหนึ่งกิจกรรมโชว์การฟ้อนรำได้สวยงามมาก อยากให้มีการจัดแบบนี้แทรกความเป็นไทยไว้ทุกที่และทุกปี ของสปอนเซอร์ก็แจกกันไม่หยุดขนกลับกันไหลแทบหัก แวะเข้ามาถ่ายรูปที่หน้า backdrop กันก่อนแล้วก็เตรียมเข้างานกันได้เลยครับ คอนเสิร์ตก็เริ่มเล่นตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาศิลปินดีเจระดับโลกขนกันข้ามน้ำข้ามทะเลมาโชว์งาน siamsongkranต์นี้สนุกมากๆจริงๆครับ ถ้าใครพลาดปีนี้ปีหน้าอย่าลืมนะทุกคน บอกเลยว่ากิจกรรมนั้นไม่อยากเปียกก็ออกมาเที่ยวสมองโล่งๆกันบ้างนะ จะได้ไม่เครียดปีหน้าเจอกันบ๊ายบาย